โรครุมเร้าทั้งแพนิคกรดไหลย้อนอยากมีเป้าหมายอยากมีความสุขในชีวิตจะเป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปได้สิคะ อันดับแรก ตั้งเป้าให้ตัวเองกลับมามีสุขภาพดีก่อน เชื่อไหมว่าคนส่วนใหญ่เวลามีปัญหาจะวนอยู่กับปัญหา หนูมีปัญหาค่ะ หนูเป็นโรคค่ะ หนูเป็นโรค แล้วเราก็คิดว่าเพราะปัญหานี้แหละ จึงทำให้ฉันไปสู่ปลายทางไม่ได้ เราลองคิดดีๆนะ เราเคยเห็นไหมคุณนิกแขนขาดชาวต่างชาติไหมแขนไม่มีขาไม่มี มีแต่ตัวกับหัวน่ะทำไมวันนี้เขาประสบความสำเร็จด้านการงานได้ทำไมเขามีลูกได้มีภรรยาที่รักเขามากๆ พาลูกว่ายน้ำด้วย เขาตั้งคำถามที่ถูกต้องค่ะ เขาไม่ได้ตั้งคำถามว่าฉันเป็นแบบนี้ฉันจะได้ไหม เขาตั้งคำถามว่าในเมื่อฉันเป็นแบบนี้ ฉันจะทำอย่างไรให้ฉันประสบความสำเร็จ ตั้งคำถามกับตัวเองให้ถูกค่ะ ฉันเป็นโรครุมเร้าทำอย่างไรฉันจะกลับมาสู่สุขภาพที่ดีได้ เพื่อเดินทางสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นในชีวิตได้นะฉะนั้นวันนี้ฝึกตั้งคำถามที่ถูกต้องกับตัวเองนะจ๊ะ